สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผมอดิศรเพียงเกษยังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ นี้กำลังเดินทางไปที่อำเภอฮอด ไม่ทราบว่าห่างจากเชียงใหม่กี่กิโลนะครับ อยู่ในรถเดินทางพร้อมกับคุณดรอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับ ถามว่าไปไปไปไหนมาทำอะไร ก็ต้องบอกตรงไปตรงมาครับว่า ก็มาหาเสียงสนับสนุน ผู้สมัครอบจ ในนามพรรคเพื่อไทยครับคุณพิชัยเลิศพงศ์อดิศร อดีตของท่านเป็น วุฒิสมาชิกมาจากการเลือกตั้งของชาวจังหวัดเชียงใหม่ ความรู้พื้นฐานจบนิติศาสตร์และเนติบัณฑิตไทย เป็นนักกฎหมาย เป็นคนที่คนเชียงใหม่เขารักนะครับ ผมมาตั้งแต่วันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจะอยู่ถึงวันที่หก คุณอนุสรณ์จะอยู่กี่วันครับ
รอบนี้อยู่ถึงวันที่แปดครับผม
อยู่วันที่แปด
ครับ
สถานการณ์เป็นยังไงครับ ดูแล้ว
สถานการณ์การหาเสียงดูแล้วของเราดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ
โดยเฉพาะมีการอัดฉีดที่เรียกว่าเป็น big surprise
ครับ
แต่เป็น big surprise ครั้งแรกนะฮะ มีจดหมายจากนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในหัวใจคนไทยทั้งประเทศก็คือนายกทักษิณชินวัตรและก็นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขคนเชียงใหม่นะครับบ้านสันกำแพงครับ แต่ว่าวันนี้ เชียงใหม่ครับต้องการที่จะให้เพื่อไทยมาเปลี่ยนสิ่งที่อยู่มากับทีมเดิมชุดเดิมสิบสองปีครับ ความจริงคนเชียงใหม่ควรจะได้เลือกและกำหนดอนาคตตัวเองก่อนหน้านี้แล้วแต่เอาละสุดท้ายแม้จะยืดยาวออกมาเป็นสิบสองปีแต่เมื่อมีโอกาสเลือกแล้วเลือกให้ถูกนะครับแล้วก็ยืนหยัดอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย
ครับ
ครับผม
ผมดูเนื้อหาของจดหมายนะครับ สองหน้ากระดาษ เอ สี่ นี่แหละ ไปปราศัยหลายที่ครับคนที่อ่านจดหมายนี้ให้แก่ประชาชนในการปราศัยก็คือท่านอดีตนายกรัฐมนตรีพระท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากนะครับ สรุปใจความในจดหมายก็ มีความรู้สึกของท่านทักษิณและท่านยิ่งลักษณ์ต่อชาวเชียงใหม่ คือนักการเมืองจะทิ้งผมก็เป็นเรื่องธรรมดาผมเฉยๆท่านบอกอย่างนั้นนะ
ครับผม
ท่านเฉยๆแต่ว่า สิ่งที่ท่านกังวลและเป็นห่วงมากคือประชาชนชาวเชียงใหม่อย่าทิ้งท่านนะ
ครับผม
ให้ให้รักท่านท่านยังคิดถึงคนเชียงใหม่ตลอดพร้อมที่จะเอาประสบการณ์ทั้งชีวิตมาสนับสนุนให้การบริหารราชการแผ่นดินในนามอบจมีความเจริญรุ่งเรือง อันนี้ก็พูด ความเป็นไปเป็นมานะครับ ก็ก็ถือว่าเดี๋ยวนี้เมือง เมืองเชียงใหม่กลายเป็นเมืองบอกว่าจะเลือกฝ่ายประชาธิปไตยหรือฝ่ายที่ ไม่เป็นประชาธิปไตยชัดเจนนะครับเป็นสงครามตัวแทนพูดง่ายๆครับ สงครามตัวแทนถ้าเลือกฝ่ายเพื่อไทยเนี่ยแน่นอนเป็นฝ่ายประชาธิปไตย อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นฝ่ายสืบทอดอำนาจพูดตรงๆก็อีกฝ่ายหนึ่งก็คือคุณประยุทธ์นั่นแหละแต่ว่านักการเมืองบางคนก็เหมือนจักกานะครับที่นี่เรียกว่าจักกาใช่ไหม
จักกาเนี่ยแปลว่าจิ้งจกใช่ไหมครับท่านครับ
จัก ขี้กระปอม
โอ้โห จักกาเนี่ยไม่ใช่จิ้งจกนะครับแต่ว่าเป็นกระปอมกาหรือขี่กระปอม
<laughs> เอ อ กระปอมกา คือเปลี่ยนสีไปเรื่อยซ่อนไปเรื่อย
หรือภาษากลางว่ากิ้งก่านะครับ
กิ้งก่า
ครับผม
จักกานะครับ <laughs> ครับก็ทักทายแต่เช้าและเพียงแค่นี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านอากาศเริ่มเย็นนะครับที่นี่อากาศเริ่มเย็น ครับก็พอดีพอดีใครมาเที่ยวเชียงใหม่ได้ในช่วงนี้ อากาศเย็นๆอย่างนี้ก็เชิญนะครับต้องใส่แมสผมผมกับท่านอนุสรณ์และทุกคนเนี่ยใส่แมสเป็นประจำนะครับเราระมัดระวังประชาชนที่มาฟังปราศัยก็ใส่แมสตรวจอุณหภูมิกันทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับขอบคุณท่านอนุสรณ์ครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับผมครับ
สวัสดีครับ